สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การปลูกผักนะครับในกระถางนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่นี่ไม่เหมาะสม หรือว่าพื้นที่ค่อนข้างน้อยนั่นเอง ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนและก็วิธีการปลูกผักในกระถางนะครับ ที่ทำให้อิ่มท้องและยังไม่พอนะครับยังเจริญหูเจริญตาอีกด้วย ไปติดตามชมกันครับ
การปลูกผักในภาชนะนั้นนะครับ เราจะเลือกปลูกผักตามความเหมาะสมของภาชนะ หรือจะเลือกภาชนะให้เหมาะสมกับผักที่เราอยากจะปลูกก็ได้ครับ วัสดุปลูกที่คงทนแข็งแรง เช่น กระถาง กะละมัง ยางรถยนต์ ให้นำมาเจาะรูระบายน้ำนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำขังโคนต้นนะครับ แล้วก็โรครากเน่าโคนเน่า หากจะปลูกพืชพวกผักใบนะครับ เช่นคะน้า ผักบุ้ง ซึ่งเป็นผักอายุสั้น รากสั้นแค่ 20 เซนติเมตร ภาชนะปลูกนะครับ ลึกเพียงแค่ 30 เซนติเมตรก็พอ แต่หากจะปลูกพวกพริก มะเขือ หรือพืชผักยืนต้น เช่น กระเพรา โหระพา แมงลัก ชะอม ภาชนะปลูกครับ ต้องลึกกว่า 50 เซนติเมตร ดินที่ใช้ในการปลูกผักในภาชนะนะครับ ต้องร่วนซุย มีธาตุอาหารเพียงพอ ระบายน้ำได้ดี หากต้องการผสมดินปลูกเองนะครับ ก็สามารถที่ทำได้ไม่ยาก โดยการนำดินปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก ขุยมะพร้าว หรือขี้เถ้าแกลบนะครับ มาผสมกันในอัตราที่เท่าๆกัน สำหรับการปลูกจะใช้การหยอดเมล็ด การเพาะต้นกล้า หรือการปักชำก็ได้ครับ ตามแต่ชนิดของผักจากนั้นครับก็ต้องดูแลด้วยการให้น้ำ ให้ปุ๋ย พรวนดิน กำจัดวัชพืชอย่างสม่ำเสมอ หากพบนะครับว่าผักเจริญเติบโตไม่ดี ก็ควรที่จะเปลี่ยนดินเมื่อจะปลูกครั้งต่อๆไปครับ ส่วนการเก็บผักให้ได้รสชาติดี หวานสด ต้องเก็บในตอนเช้า และก็เก็บผักผลที่ยังไม่แก่จัด เพื่อไม่ให้ต้นโทรมด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับการปลูกผักในกระถางแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอกับภาวะน้ำท่วมก็ตาม นี่แหละครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่จะทำให้เรานั้นมีผักรับทานได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวเลยครับ สวัสดีครับ